สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสุชาดาแก้วรัตนะค่ะ มาจากโรงเรียนบ้านจันทร์เพ็ญ อยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่ หก วันนี้นะคะ พวกเราทั้งหมดนะคะ ก็จะมาทำ challenge นะคะ ถ้าอยากรู้นะคะ ต้องไปดูในคลิปเลยค่ะ ไปเลย
กติกาในวันนี้คือ พวกเราจะสุ่มทางว่า ทางไหนที่มีน้ำจิ้มที่ดีหรือไม่ดี และใครที่โดนน้ำจิ้มที่ไม่ดี ก็จะโดนลงโทษ จะต้องจับฉลากเพื่อรับน้ำมรณะ เข้าไปดูกันเลย ไปเลย
เดี๋ยวเรามาเริ่มเล่นเกมกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค อันนี้จะเป็นหมูของเรานะคะ อันนี้เป็นน้ำจิ้มนะจ๊ะ โอ้ย อันนี้ก็น้ำจิ้มเหมือนกันนะ โอเค เอาเลยละกัน อ่ะ เริ่มเลย เอาล่ะ ลอง จิ้มเลย จิ้มเลย แน่ใจเหรอว่าอันนั้นอร่อย
เขินมันอยู่สาวะ
อันแหละจิ้มแล้วจิ้มแล้ว เอาเลย ขนาดนั้นเลยดี รสชาติเป็นยังไง อธิบาย
อร่อย
ยังบ่ทันได้กินเลย อร่อย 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 อร่อยค่ะทุกคน อร่อย อันนี้นะคะจะเป็นน้ำจิ้มที่ดีนั่นเอง ส่วนอันนี้นะคะก็คือน้ำจิ้มที่มันไม่อร่อยนะคะ เออคืออะไรวะเนี่ย เรียบร้อยนะคะทุกคน นี่คือหน้าตาของคนที่กินไปแล้วนะคะ เราก็จะมาให้อีกคนนึงนะคะ กินหมูกระทะนั่นเอง อ่ะ คีบเลยคีบเลย คีบเลย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิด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 เดี๋ยว
อะไรวะ
อ่าอ่าอ่า
จิ้มเลยจิ้มเลย
จิ้มเลยจิ้มเลย เออ เออ
กินเลย
กินเลย โอ้ยบอกกล้ากินเบิร์ดนี่ว่า กินให้มันเบิร์ดเออ รสชาติ
อร่อย
อร่อย อร่อยจริงๆ ใช่ไหม
อืม เกมปี
ดูคนที่แกล้งนะคะ อันนี้คือหน้าของคนที่แกล้งนะคะ เอาล่ะถ่ายเยอะแล้ว เดี๋ยวเรามาลองกินกันเลยดีกว่านะคะทุกคน อ่ะจิ้มลงไปเลย
จิ้มลงไป
เบิ้ลเบิ้ลเลยนะ
มันบ่ได้
เบิ้ล
อันนั้นเละได้เร็วได้เร็วกินเลย
เบิ้ลเบิ้ลเลยนะ
ทีม
ไปทำมันเป็นหยัง
น้ำปลา ทุกคนเราก็จะมาทำโทษคนแพ้นะคะ ก็คือดิฉันเองนะคะจับฉลาก
แพ้หลายคน แต่เจ้าของ
เก็บ
หน้าหน้าปกติ
เอานี่ละกัน ไม่ได้อ่านเลยกลับหัว
อืม
อะไรอะ
น้ำมะนาว
น้ำมะนาว
กินเลยมึง อร่อยไหมคะ อร่อยไหมคะ อร่อยไหม อร่อยไหม
อร่อย
โอเค วันนี้เราจะมาจับฉลากคนแพ้กันนะคะ ผมไม่ได้แพ้ด้วยคุณชนะ มาให้กูอ่านเอามา
มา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 
น้ำพริก น้ำพริก
น้ำพริก
อะไรวะ อยู่มี
ตายแน่นอนอ่า
อยากดูมันแก้วไม่สุดกระทรวงสามนี่หว่า
แม่อีจ้านี่มันแพ้
อันนั้นบอกหน้าวันนี้มัน
โอ้ พอแล้ว รสชาติเป็นยังไงบ้าง
อร่อยหวาน
อร่อย จริงหรือเปล่า อร่อยจริงหรือเปล่า
อร่อย
มาคนต่อค่ะ คนต่อไปของเราก็จะได้กินเรียบร้อย เออยังไม่ได้กินดีกว่า เออช่างเถอะ อ่ะ จิ้มเลย จิ้มเลย เฮ้ยเฮ้ย มันเห็นแน่นอน มันเห็นแน่นอน รสชาติ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ หวานอยู่แล้วแหละ ดูดิ เฮ้ย อยากโดนอันนี้บ้างแต่เราโดนปลาร้า
โอเคค่ะ เดี๋ยวเราก็ไปจบคลิปกันเลยดีกว่า สำหรับวันนี้พวกเราก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชนธานนท์ครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายจิติพัฒน์ปีรวยครับ สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมณีรัตน์ค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสลินทาค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงสิรินทิพย์ค่ะ วันนี้พวกเรานักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หก จะมาทำคอนเทนต์เกมหรรษากันค่ะ เราจะเล่นเกมประกาศสงครามผลไม้ค่ะ
เริ่มกันเลยค่ะ
เราจะทำการเอาน้อยออกการค่ะ
ใครออกคนแรกเป็นค่ะ
จะมาตั้งชื่อผลไม้กันครับ ผมชื่อแอปเปิ้ล
ผมชื่อสตรอเบอรี่
ผมชื่อ องุ่น
หนูชื่อเชอรี่
หนูชื่อกีวี กีวีขอประกาศสงครามกับ แอปเปิ้ล สิบเก้าใหญ่
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบ หยุดประกาศสงครามกับสตรอเบอรี่ สิบสามเก้าใหญ่ หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ด แปด เก้าสิบ เอ็ด สอง สาม
สตรอเบอรี่ขอประกาศ
สงครามกับ องุ่น สิบสามเก้าใหญ่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ขอประกาศสงครามกับ เชอรี่สิบสามเก้าใหญ่ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสาม
สำหรับคอนเทนต์ในครั้งนี้ก็ได้จบลงไปแล้ว
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับวันนี้พวกเราชั้นประถมศึกษาปีที่หกจะมาทำคอนเทนต์จับฉลากจับได้อันไหนได้กี่อันนั้นนะครับ พวกเราก็ไปดูกันเลย อันนี้ก็เป็นฉลากของเรานะครับ
เอา
ก้มลงก้มลงก้มลงอย่าพึ่งเอาที่เอาคน
มันยังบ่ได้ stop มันยังบ่ได้ stop
เดี๋ยวเราจะมาเปิดดู
มาเราจะมาเปิดดูกัน
ผักบุ้ง
ผัก
นี่
ไป มา มาลงมา ลงลงมา มาให้กล้องเห็นนะ นี่ครบ
เออคือซีวิเนาะ
กินใกล้
จานมีไม่ใช้นะ แล้วก็ไปตัดเอา
ๆมา เดี๋ยวมารอดูคนต่อไปนะครับ
เอาดูคนต่อไปกันเลย
แครอท
แครอท
ใส่แค่หลับเลยเห็น
นี่ไงนี่นี่นี่เนี่ยตัวเล็ก เฮ้ยเอาแค่แครอทตีเอาพัก
เออต้องเอาแค่แคร
เออเอาแค่แครอทเอาแค่ตอนเดียวพอ
ต้มพริกหมูหมูใหม่
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เดี๋ยวไปไปพริกหมูก่อน
นี่คือแครอทของเรา
เจ๊จับนะ จับนี่ครับ เอาพี่เดี๋ยวกูเปิดให้
จะได้อะไร
ไม่เอาไม่อันนี้มันเพิ่งออกอันนี้มันเพิ่งออก นับตานับตา
ตอนนี้จะได้อ่ะ เอาเลย
หมูกำลังอันเซอร์เตรียมหมูไว้นี่นะคะเตรียมหมูไว้
ได้หมู ผักบุ้ง
ผักบุ้ง
ผักบุ้งครับ
มาเร็ว
อืม
เอาอะไรไหน คนไหนนะ
เจ๊ จีจับยังอ่ะ
ไม่ยัง
ขายได้หมูอีก
เก่งไว้เก่งไว้เหรอเดิน
อากาศ
ของผักกาดมากเลยแบบไม้แบบไม้แบบเคาะหลังโอ้
ดาว
เกินปุย
เฮ้ยมีเส้นน้ำออกมา อันนี้คือเยอะมากเลย
ว่ามันออก
อันนี้ทุกออก
ได้ ได้
อันนี้หนึ่งสอง
ปูซับพายี
อืม
เป็นหยัง
นี่
หมู หมูครับ
อันนี้เข้าไป
ปุ๊บได้กินหมู
โอ้โชคดีมากเลย
อุ้ยโชคดีโคตร
หมูมากเลยมั้ง
อายุสะอายุ
จิ้มใจจิ้มใจก่อนสามนาทีละ
กูบอกว่าบ่จำกัดเวลา แล้วดูละ
มันคืน เออถือจับ
เอาคนละสองสามรอบก็พอ
ได้กินผักกาด
มันมีเสียงคือมานำเหรอ
นะครับผักกาด
มาดาวไปจุด
ไปจุด
รอได้เลย ไม่จ้าไม่จ้า ดักก่อนดักก่อน สำหรับคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้ ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับพวกผมมาจากโรงเรียนบ้านจันทร์เพ็ญวันนี้มาทำคอนเทนต์ห้ามทำหน้าเปรี้ยวครับ
คนที่หนึ่ง
จับสลากแล้วนะครับพี่น้อง ต้องเอาตัวน้อยสุดเลย
ได้มะนาว
ได้หมากนาวแล้วนะฮะพี่น้อง แล้วก็เราจะมากินเลยนะฮะ
คนที่สอง
ฉลากแล้วนะครับ
ได้มะนาวเหมือนกัน
ได้มะนาวนะครับพี่น้อง อืม
คนที่สาม
จับสลากกันนะครับ
ได้มะยม
เลยนะครับทุกคน นี่ครับนี่ครับเอา
คนที่สี่
แล้วนะคะ
กดแล้วแม่
กด
ได้ลูกท้อ
ได้ลูกค้อนะคะหนูจะกินแล้วนะคะ หยุดทำไม
คนที่ห้า
แล้วนะครับทุกคน
ได้ลูกท้ออีกแล
คน้ครับ
ว
ผมจะกินแล้วนะครับ
ตุยแล้วหนึ่ง อีกคนหนึ่งไม่มา